วันนี้มาบอกวิธีแก้อาการรถสามล้อ บิดคันเร่งแล้วมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันครับ รถคันนี้เป็นรถสามล้อแบบสองที่นั่งนะครับ เป็นเบาะยาวนะครับ เราทดสอบโดยการเปลี่ยนกล่องอาการของรถคันนี้เลยนะครับ บิดคันเร่งแล้วมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์ไม่หมุนเลยนะครับ ลองบิดคันเร่ง เราทดสอบโดยการเปลี่ยนกล่องนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ รถก็ยังไม่ทำงานนะครับ วิธีเช็ค ถ้าท่านใดจะเช็คก่อนโดยการที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ มีมิเตอร์วัดไฟหนึ่งตัวนะครับ อาจจะพอดูได้ครับ โดยการวัดไฟสายคันเร่งนะครับ ตัวนี้เป็นไฟคันเร่งนะครับ วัดจุดนี้จะได้ประมาณห้าโวลต์นะครับ หน้ากล่อง แล้วก็มาวัดจุดนี้นะครับ สายไฟตัวนี้จะลอดเข้าใต้ท้องรถแล้วมาออกจุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายไฟคันเร่ง วัดจุดนี้แล้วไม่มีไฟนะครับ สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีสายไฟขาดในนะครับ คันนี้เราวัดแล้วเจอนะครับ ว่าสายไฟขาดอยู่ด้านใน ปกติสายสีส้มเส้นนี้จะลอดเข้าไปข้างในนะครับ มาวัดเจอว่าจุดนี้ไม่มีไฟนะครับ มาเจอว่าสายไฟขาดในนะครับ กล่องกับมอเตอร์ไม่เสียนะครับ อาการบิดแล้วรถไม่ทำงานนะครับ แต่ก็ต้องวัดไฟดูจุดนี้นะครับ ถ้าไฟคันเร่งไม่มีแสดงว่าอาจจะเป็นแค่สายไฟขาดใน เราจับต่อเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ เผื่อท่านใดเป็นอาการนี้นะครับ ลองทดสอบดูนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นที่กล่องหรือมอเตอร์อย่างเดียว